เอาละคุณผู้ชมฮะและในตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับเจ้าแรปเตอร์ใส่หมวกนะครับ ที่ทุกคนอาจจะสงสัยและงงนะครับว่ามันเล่นยังไงเนาะอีเวนต์นี้นะครับ ก็มีน้องบางคนถามมานะ ตอนที่เมื่อวานนะครับไลฟ์สดเนาะแจก Candy Blossom ถามมาว่าไอผมไม่เข้าใจไอตัวนี้นะครับว่ามันใช้งานยังไงเนาะก็คือไอตัวนี้นะครับปกติเนาะไอเครื่องเราอ่ะมันจะหน้าตาเป็นแบบ เออเป็นเป็นเครื่องแบบเครื่องเริ่มต้นอ่ะเออทุกคนก็รู้อยู่ที่มันใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ของพี่ตอนนี้เป็นเวลเวล max แล้วเนาะ ก็คืออันนั้นอันนี้ก็ตอนแรกจะถือเป็นเวลศูนย์เนาะก็เป็นเวลหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือเวลห้านะคุณผู้ชมอธิบายแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะครับคลิปนี้มาอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆถึงมากที่สุดนะครับ เออ มันจะมีหลอดนะครับของ raptor เนาะว่ามันต้องใช้อัพเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ให้ดูใน ไอ ดี รองพี่ยังอัพไม่เต็มนะ นี่ ไอ ดี รองนะครับตอนนี้ของ ไอ ดี รองพี่เป็นของเวลสามเนาะต่อไปเวลสี่ก็ใช้หนึ่งร้อยนะครับน้องอาจจะสงสัยว่าเอาอะไรมาอัพพี่ถึงมันจะอัพเป็นเวลได้เนาะก็คือต้องเอา นี่ ไอ ดี หลักหัวอยู่ใส่นี่ ไอ ดี หลักนี่นะครับ ให้เอาผลไม้จากในนี้นะครับใน Ancient Pack นะครับ นี่จาก Ancient Pack นะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ Ancient Pack หาจาก quest ประจำวันหาจากนู่นจากนี่นะครับมีเต็มไปหมดนะครับ quest ประจำวันตรงนี้นะครับเอาแบบที่น้องแบบฝึกเล่นแบบเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เพราะอีเวนต์นี้ต้องต้องรู้อ่ะ นี่นะครับ นี่หาได้จากเจ้าพวกนี้เนาะเนี่ย บอกให้ทำอะไรเนี่ยทำการเอ่อเลี้ยงเลี้ยงกระต่ายก็จะได้ Ancient Pack อะไรพวกนี้ประมาณนี้เนาะเนี่ยคุณผู้ชมไอ้ที่ผมปลูกทั้งหมดก็คืออยู่ใน Ancient Pack นะที่เอาไว้ใส่ตรงนู้นนะครับนี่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 เผื่อคุณผู้ชมไม่เชื่อนะ พี่จะเอา อันนี้ไปยัดใส่ ไอ ดี รองเนาะอันนี้แค่แปดโลเนาะ พี่ก็จะเอาใส่นี่ไป ปอเครื่องค้างแอดยังยัง นี่นะครับคุณผู้ชม นี่แปดกิโลเนาะเดี๋ยวพี่ลองใส่แบบ Candy Blossom ให้ดูนะ Candy Blossom อ่ะใส่ไม่ได้นะครับเห็นไหมมันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในแพ็คไอ้นี่นะครับเราก็จะทำการยัดใส่ไป นี่แปดกิโลใส่ได้นะครับลิมก็จะบอกว่าขาดเท่าไหร่นะถึงมันจะอัปเกรดเป็นเลเวลถัดไปได้นะแล้วก็เวลาเราใส่กดแถวสองแถวนี้นะเบอร์สามเบอร์สี่นะเบอร์สามคือใส่ทีละอันเบอร์สี่คือใส่ทุกอันนะครับโอ้โหสอนละเอียดเกินนะคลิปเนี้ยแล้วก็ สิทธิประโยชน์ของการอัพเลเวลพวกนี้นะครับก็คือ การเอาแบบไอ้พวกสัตว์นะมาย่อยแล้วมันจะทำให้เวลาลดลงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูจาก ไอ ดี หลักเนาะ นี่ ไอ ดี หลักคือเวลตันเนาะ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวอันนี้เกลือนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวที่สัตว์เลี้ยงที่เวลเยอะๆก่อนนะมีไหมนะสัตว์เลี้ยงเวลเยอะ จะใส่ตู้ไปเลยอันนี้จะเป็นสิทธิประโยชน์ของเวล เอ่อเวลห้านะเออผมยัดใส่ไปดูนะคุณผู้ชมเหลือยี่สิบสี่นาทีนะครับจากตอนแรกนะถ้าเกิดเรามาเป็นตู้ตู้เวลศูนย์เนาะ แบบตู้ยังไม่ทันเวลหนึ่งเวลศูนย์เลยอะที่มันจะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆไอ้ตรงนี้จะปลดล็อกนี่นะครับคุณผู้ชมปลดล็อกไข่ตรงนี้ ส่วน นี่นะครับ ต่อไปอันที่สองเราจะลดเวลาเครื่องนะ ก็คือเวลสองนั่นเอง เวลสองจะลดเวลาเครื่องจากหนึ่งชั่วโมงเป็นสี่สิบแปดนาทีนะ ส่วนเวลสามนี่จะมีโอกาสที่เวลาเราฟักไข่ เอ้ย เวลาเราเอาไปย่อยแล้วมีโอกาสได้ไข่เพิ่มนั่นเอง ส่วนอันที่สี่นะครับจะปลดล็อกสูตร craft ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เวลสี่นะ เนี่ยปลดล็อกสูตร craft ตรงนี้ ตอนแรกนะครับ มันจะไม่มีด้านล่างตรงนี้เนาะ เนี่ยไม่มีสองอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในไอดีรองนะ ไอดีรองมียังวะ ไอดีรองน่าจะยังไม่มีนะ นี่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  ไอดีรองนะครับ ยังไม่มีสูตร craft ด้านล่างเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี หลักที่อัพแล้วก็จะมีสูตร craft ด้านล่างนะครับ เห็นปะ ก็ใช้ Bone Blossom กับ ไข่อะไรพวกนี้เนาะ เออ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นอะไรอีกล่ะ เอ่อ อัปเกรด อันที่ห้าลด cooldown ไม่มีอะไรมากครับ อันที่ห้าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ กลายเป็นมันคือไดโนเสาร์มันคือตัวอะไรเนี่ย T-Rex เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะหน้าตาน่าเกลียดมากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ ผมขอฝากร้านไอทีเล็กด้วยนะครับ ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ บริการดีๆนะครับ ที่มีให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปใช้บริการนะครับ ขายเร็วเหมือนเดิม โอเคครับคุณผู้ชม เห็นไหมสิทธิพิเศษนะครับ ก็จากเท่าไหร่ จากหนึ่งชั่วโมงเหลือยี่สิบสี่นาทีอ่ะ โกงไหมคุณผู้ชม โคตรโกงนะ ไปรีบอัพนะครับคุณผู้ชม เอามายัดยัดยัดใครมีก็มาช่วยเพื่อนยัดก็ได้นะครับ มันง่ายเนาะ รอบนี้แบบมีอะไรทำเยอะแยะนะครับ craft ไข่ก็ craft ได้นะครับ จะมีพวก Spino T-Rex อะไรพวกนี้เนาะ โอ้โห Spino ศูนย์จุดห้า T-Rex ก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ โอ้โห แต่ผมได้หมดแล้ว พวกนี้ได้หมดแล้ว เหลือ T-Rex ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็มีไอ้ไข่พาโมนะครับ อันนี้พี่ก็ยังไม่ได้สักตัวนะ ยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังเนาะ มีอะไรอีก อัปเดตนี้ แล้วก็มีตู้นี้นะครับคุณผู้ชม แถมแถมหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็มาบอกวิธีการอัพอะไรพวกนี้เนาะ ไอ้ตู้นี้นะครับ เป็นต้องใส่สัตว์ที่เป็นเวลห้าสิบขึ้นไปเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ช่องอื่นน่าจะอธิบายไปแล้วแหละ เออ คุณผู้ชมคงจะดูช่องอื่นไปแล้วแหละ ช่องนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแค่มาบอกอะไรเล็กหน่อยเนาะ เห็นน้องถามว่าไม่เข้าใจตรงนี้นะ พี่ก็เลยมาอธิบายให้ฟังเนาะ เออ เอ่อ มีอะไรอีกล่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคุณผู้ชม ผมมาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าขี้เกียจตัดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดใจกด subscribe กดกระดิ่ง ปิ๊ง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 นะครับ ถ้าเกิดครบห้าร้อย sub เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา live stream แจกกันอีกรอบนะครับคุณผู้ชม แจก candy นะครับคุณผู้ชม นี่ candy นะครับ อันนี้นะครับซีเรเชียลนี่นะครับ ราคาประมาณสามทีป่ะ ไม่รู้สามทีหรือสองทีนะครับ ก็แจกแจกไปเลยครับคุณผู้ชมเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
快为我敲醒我要永远和你在一起，一起面对所。